สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AISignal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
ตอนนี้เราพบกันใน episode ที่ แปดสิบสาม นะครับ เรื่อง Cash is King นะครับ เป็นคำพูดที่เอาไว้ใช้ตอนตลาดเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับผมคือแดงแดงเกือบทุกตลาดนะคุณตั้งนะ
อืม ใช่ครับ
ตอนนั้น Cash is King ดีที่สุด
ก็
อืม
ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปมา เดี๋ยวพาดูมังกี้ก่อนเลยนะครับ
อ่ะ ครับอ่ามังกี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูตอนนี้ตลาดปิดอยู่นะครับมังกี้อ่าตลาดปิดผมดูในพอร์ตอ่ามีพอร์ตสามนะครับพอร์ตสามก็จะของผมก็จะเหลืออยู่ตัวเดียวนะคุณตั้งก็จะเหลือ เอ บี เอ็ม อยู่ตัวนึงอ่าโอ้ตัวนี้ยาวเลยนะคุณตั้งนะ
ครับ
อยู่ยาวอ่า เอ บี เอ็ม ก็ตลาดปิดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องรอดูที่มีอยู่ว่าโอเคออกตรงตอนไหนนะครับผมโอเคก็เหลือ เอ บี เอ็ม ตัวส่วนพอร์ตเจ็ดนะฮะพอร์ตเจ็ดก็
ไม่มีหุ้น
รู้สึกว่าเดี๋ยวพอร์ตเจ็ดพอร์ตเจ็ดพอร์ตเจ็ดผมไม่มีอะไรนะคุณตั้งนะพอร์ตเจ็ดหุ้นไม่มีไม่มีหุ้นอ่าเออมันเลื่อนไหมเนี่ยอืมพอร์ตเจ็ดก็ไม่มีตัวหุ้นไม่มีพอร์ตสามเหลือ
ครับ
เอ บี เอ็ม ตัวเดียวอ่ะโอเคอ่ะผมพามาดูในสตรีมมิ่งแล้วกันต่อไปนะครับอ่าส่วนสตรีมมิ่งอ่าพามาดูนิดนึง
ตัวนี้เราบันทึก บันทึก
ตัวที่เราบันทึกนะฮะ
การเคลื่อนไหวของพอร์ตไว้นะครับ อ่า มาดูกันครับ มาแล้วครับ
ครับผมอ่ะพามาดูครับพอร์ตเจ็ดนะครับผมพอร์ตเจ็ดก็ไม่มีหุ้นในพอร์ตเลยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมพอร์ตเจ็ดนะฮะส่วนพอร์ตสามก็จะเหลืออยู่ตัวนึง เอ บี เอ็ม ตัวนี้ก็ยังมีอยู่หนึ่งตัวนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะฮะส่วน transaction สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์ก็โอเคก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเพราะเราไม่มีการซื้อขายเลยในพอร์ตเจ็ดครับผมส่วนพอร์ตสามก็จริงๆก็ไม่มีอะไรซื้อขายเลยเป็นอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็มังกี้ก็ยังเป็นตลาดปิดอยู่ก็เหลืออยู่พอร์ตสามอยู่ตัวเดียวคือ เอ บี เอ็ม นะครับผมก็รอดูว่าจะเปิดเมื่อไหร่แต่ตอนนี้มันแดงทั้งหมดเลยครับผมคุณท่านอ่ะมาดู เค ที ดูบ้างครับผม
ครับ มังกี้เลือกถือ
ครับ
ถือเงินสดนะครับ
ค
เค ที ยังถือหุ้นอยู่นะครับ เค ที มีการเปลี่ยนแปลงของ ตลาดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็งงๆกับ Data เหมือนกันว่า เอ่อ เปลี่ยนช่วงสงกรานต์นะครับ เป็นว่าตอนนี้ตลาดเราปิดนะครับ
อืม
ตลาด เค ที ปิด ทิสโก้ยังอยู่นะครับ
ครับผม
ปิดก็คือเราเราไม่ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ มีแต่จะรอขายนะครับ ทิสโก้เอ
ครับ
ดับเบิลยู ซี อยู่นะครับ เอ โอ ที บี เอช บี ดี เอ็ม เอส เอสโซ อยู่นะครับ ซี พี เอ็น อยู่ Global นะครับ มีขายสผ กับโอสถนะครับ
ครับ
พอร์ตนี้ขายสองตัว นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็
อ๋อครับ
ขายไปแล้ว
ครับ
ส่วนพอร์ต SET สองร้อยธนบุรีอยู่ก่อนนะครับ
โอ้โหสุดสุดยอดเลย
แหมอย่างนี้ทุกตัวก็ดีสิคุณไหม
<chuckles>
เถ้าแก่น้อยนะครับ บี ซี พี อีออน เนี่ยคือถ้าสัญญาณนี้คือขายช่วงสงกรานต์ เดี๋ยวผมจะขอขายตามเช้าวันจันทร์นะครับ อ่าอีออนขายนะครับ
ครับผม
บี เจ ซี อยู่นะครับ วันวิกสงกรานต์นะครับ เป็นว่าซิงเกอร์เนี่ยซื้อด้วยตลาดเปิด แต่ตอนหลัง Data มันเปลี่ยนผม อันนี้ผมก็ถือว่าซื้อแล้วกันนะครับ แล้วก็ดูแลดูดูสัญญาณดูตัวสีนี้ต่อไป นะครับ ก็คือซิงเกอร์เนี่ยยังอยู่ นะครับ กับ เอส วี โอ เอ อยู่นะครับ ซื้อเข้าไปแล้วนะครับ แบมขายออกนะครับ
ครับ อ่าแบบออก
แบมออกครับ ของ เค ที ก็ถือแทบเต็มพอร์ตนะครับ
ครับผม
ผมพามาดู พอร์ตของ เค ที นะครับ พอร์ตของ เค ที เนี่ยก็นี่คือพอร์ตเจ็ดนะครับ สภาพเป็นแบบนี้ นะครับ มี sell สผกับโอสถออกไปเมื่อเย็นวันศุกร์นะครับ
ครับผม
สผก็มีกำไรโอสถขาดทุนนะครับ โอสถก็ตอนนั้นก็เรียกว่าลงไปประมาณแสนสองมั้งนะก็ขาดทุนอยู่สัก แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ สผก็มีกำไรอยู่ประมาณ
ครับ
สิบต้นๆเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน พอร์ตสามแบบนี้นะครับ มีขายตัวหนึ่งแบม แล้วก็เช้าวันจันทร์จะขายอีกตัวหนึ่ง อีออนก็จะขายขาดทุนออกมานะครับ แบมก็ขายขาดทุนออกมาเล็กน้อยนะครับ
ครับ อยู่ ที เอส จี ของเขาครับ
ตัวไหนนะครับ
กำไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
อ๋อ ตัวนี้ดีจังครับ ก็ได้มาช่วย ตัวนี้มาช่วยพอร์ตเยอะเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อืม transaction นะครับ อ่า ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีขายสองตัวนี้นะครับสำหรับพอร์ตเจ็ด
สาธุครับ
อ่าครับ
อืม
พอร์ตสาม ตามนี้เลยนะครับ ขายแบมไปตัวหนึ่งนะครับ อืม
ครับ
ก็เท่านี้เอง
อืม
เออ เมื่อกี้นิดนึงครับ ในหัวข้อเรา ถ้าเพื่อนๆสนใจจะว่าที่ Cash is King นี่คืออะไรก็ตามนี้นะครับ ไป search ดูได้นะครับว่า ประมาณนี้แหละครับ ดีไหมครับคุณไหม
ดีครับผมให้นิยามมันว่าเงินคือพระเจ้าแล้วกันครับตอนนี้ถือเป็นเงินสดดีครับ
<laughs> หุ้นไทย หุ้นไทยทั้งมังกี้และ เค ที ตลาดปิดแล้วนะครับ
ครับผม
เห็น
ถ้าแดงเราต้องถือเงินสดไว้นะครับคุณตังนะ
อืมเห็นตรงกันว่าปิดก็อย่า
อ่า
อย่าหาเรื่องไปเข้าอะไรด้วยกันนะ
ครับผม
<laughs> ครับ
อ่า
พามาดู
พาดู crypto หน่อยครับผม
crypto นะครับ อ่า crypto สามสิบ ริบบอนนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของตลาดนะครับ ภาพรวม เอ่อ เดี๋ยวนะ
โตนี่
อ่ามา
ก็แดงเหมือนกันนะคุณตั้งนะ
แดงครับ โดยรวมก็แดงนะครับเนี่ย นะครับ โททัลแดงนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็น เป็น daily นะครับ โททัลก็แดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
นึกว่าจะฟื้นคุณไหม
แดงหมดใช่ทำท่าเหมือนฟื้นนะ
อืม
ตอนสองวันที่แล้ว
ครับ แล้วก็ไม่ฟื้นนะครับ
อืมแต่ก็แดงหมด
ก็เรียกว่า April มานี่ก็เรียกว่าไม่ฟื้นเลยนะครับ
อ่า
เมษายนนี้นะครับ
ไม่มีเลยครับผมยาวนาน
ครับ
ตามไทม์
อืม
มินของเขาเลยเนี่ย
ครับ ผมพาดูตัว
นี่
Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ อ่า Daily นะครับ Daily อยู่สภาพนี้นะครับ แดงนะครับ
อืมใจเย็นนะครับแดงอยู่
อืม
Cash is King ครับผมถือเงินสดไปครับ
ครับ Ethereum นะครับ
นี่
ก็ยังแดงนะครับ
เยี่ยม
แดง Solana แดงนะครับ
อ่า
อืม แหม่ ก็มันแดงแล้วครับคุณไหม เออ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เมื่อ เมื่อคืน เย็นคืนวันศุกร์นี่แย่เลยนะครับ
ก็ไม่ค่อยดีใช่ลงมาแนวรับแล้วนะเนี่ย
อืม ครับ ครับ สอง สองคืนติดเลยนะครับเนี่ย
รีบลงไป
นะครับ
ใช่ครับผม
หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ กับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า สองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับเนี่ย ก็ อืม
อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้
คิว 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 นะครับ เป็น NASDAQ NASDAQ ก็ภาพเดียวกันนะครับ
อืม
หนักกว่าอีก
อืม
อืม ก็เรียกว่าหุ้น
เป็นทั่วเลยนะคุณตั้ง
ครับหุ้นอเมริกาก็ ก็ไม่สวยนะครับ แบบนี้ นี่ภาพ weekly นะครับ อืม อืม
อ่ะ SET ไทยบ้างด้วยครับ
ถ้าหลุดหลุดโลนี้ก็ ตัวใครตัวมันแล้วครับ
อ่าตัวใครตัวมันเลยครับ
อืม อ่า SET ไทย SET ไทยในภาพ
นี่
weekly ยังไม่แย่นะครับ
อ่า
เราอยู่ตรงเหนือ
ยังไซด์เวย์อยู่ข้างบน
เหนือกว่าตอนเปิดปีใหม่อยู่นิดนึงนะครับ อืม
อ่า อ่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็บอทเราสองตัวก็ตลาดปิดไปหมดแล้วนะครับ นี่คือ SET ไทยนะครับ อืม
อืม
น้ำมัน อืม สผ.ตัว เค ที ก็เพิ่งออกไปนะครับ
ครับผม
อืม แต่มี เอสโซ มีอะไรอยู่นะ มีอะไรตัวอยู่ครับ
ทองทองทองตั้ง ทองของมาดีไหม
มา มา ของเขาดีแต่เรารู้สึกเราจะ เราจะต้อง ระวังแล้วนะครับ หลุดเทรนนะครับ
โอ้โห แดงแล้วด้วยคุณตั้งนะ
ครับครับ หลุดเทรนนะครับ ทองกับ silver นะครับ silver ก็หลุดเทรนนะครับ เต็มบาร์เลยนะครับ
หมดเลยครับผม นี่ทุกอย่างนี่ เกือบหลุดเทรนบางตัวหลุดเทรนไปแล้วเนาะ
อืม
อืม Cash King จริงคุณตั้ง
อืม ที่ผมจะให้ดูนิดหนึ่งคุณไหม เออ นี่ นี่นะครับ นี่เงินบาทไทยนะครับ มา บาทไทยเรากำลังจะหลุดสามสี่นะครับเนี่ย
ไปหมดแล้วครับผม
อืม
แย่เลยครับ
ครับ ตรงนี้เราเคยต้านกันมาประมาณนี้นะครับ เออ ถ้าเป็นภาพ weekly เนี่ย weekly บาทไทยเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราเคย เราเคยอ่อนกว่านี้นะ
อืม
เรา เรา เราเคยอยู่ช่วงเกิน สามสี่ แล้วตอนนี้เราอาจจะกลับไป เหนือ สามสี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณหมายโอเคไหมครับ
ไม่โอเคครับ
ไม่โอเคนะครับ
เพราะผม ผมนำเข้าครับ
อืม ครับ ทั้งราคา พลังงานราคาน้ำมันก็มันก็คูณเงินบาทกันหมดนะครับ ใช่ไหม
หมดเลยใช่
อ่า ก็
อ๋อ
ให้ดูเฉยๆนะครับว่า เงินบาทประมาณนี้ อืม เพราะมันมีเงิน เงิน เงินหยวนเองก็นี่นะ เอ่อ
อืมนี่
นี่เงิน เงินหยวนเนี่ย ถ้าเป็น daily นะครับ นี่ เงินหยวนนะครับ อืม
โอ้ ไม่กี่วันเองนะคุณตั้มนะอืม
ครับครับแรงนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ภาพเดียวกันดูเงินเงินบาท
แรงมาก
daily นะครับ เรา เราก็อ่อนมาแต่เราก็ใกล้จะทะลุนี้แล้วนะครับ แต่เงินหยวนเนี่ย
อืม
นะครับ ก็คนละจังหวะกัน แต่ดูทิศทางแล้วเนี่ย รู้สึกจะไปทิศทางเดียวกันซะแล้วนะครับ อืม
โอ้ แล้วเงินเยนนะเงินเยนคุณตั้ม
โอ้โห ไกลเลยครับ เออ มีเพื่อนๆที่ซื้อเงินเยนเดี๋ยวนะ เออ เทียบบาทเนี่ยมีนะเดี๋ยวนะ นี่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 
อืม
นะครับ
เยนนี่อ่อนมากเลยเนี่ย
ใคร เยนอ่อนมากเลย ขอขอเทียบบาทนะครับ นี่เขาหลุดเส้นนี้นะ
อืม
นี่นะครับ หลุดเส้นนี้ นะครับ อืม เอาแล้ว
ครับ ใช่ ในข่าวคนไปแลกกันเก็บไว้เยอะเลยกะไปเที่ยวกันนะครับ
ครับ กลับไปเที่ยวกันก็ คุณหมายว่าตรงไหนดีอะ รอตรงไหนดีอะ อืม
อืม
ก็หลุดหลุดเส้นสำคัญนะเนี่ยนะ อืม
อ่าใช่
อย่างนี้ก็คือเทียบกันแล้วบาทเรายังแข็งกว่านะครับ
ก็
บาทเราจาก ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม ศูนย์จุดสาม จะมา ศูนย์จุดสอง กว่าเนี่ยนะครับ บาทเราแข็งกว่าเยนนะครับ
อืม โอ้ถ้าคนไปเที่ยวโอเคแลกตรงเนี้ยได้กำลังดีก็ว่านะ
เอ๊ะ อืม ใช่ไหม เวลา เวลาเขาดูกันเขาดูกันยังไง
อืม
เขาดูเลขไหนกันคุณหมาย กลับด้านปะ บาท บาทหนึ่งอ่ะ บาทหนึ่งได้กี่เยนใช่ไหม
นี่บาทเยน
อ่า บาทหนึ่งได้กี่เยนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าบาทเยน
อ่า โอเคได้ก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะครับ
ครับ อ่า
อืม เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าดู ดูอย่างเงี้ยเราก็มองว่าน่าจะขึ้นต่อนะคุณไหม
อืม
ใช่ไหม หนึ่งบาทของเราก็จะได้เยนที่มากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ ไฮไฮแล้วใช่
นะครับ ก็ ก็ใครจะแลกก็ ใจเย็นนะครับ
อืม
อืม โอเคไหมคุณไหม
บอก ไม่รู้จะ ก็ถือเงินสดนะครับดีที่สุดจริงๆนะครับผม
ถือ ถือเงินเยนดิ
อืมถือเงินเยนด้วยนะอ่าโอเค
<laughs> อืม อืม อืม
อืม
โอเค งั้นพวกนี้สัปดาห์ สัปดาห์นี้พวกเราก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่
ครับ
ต้องการ รับทราบข่าวสารจากพวกเรานะครับ เรามีให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เป็น ไลน์ ไลน์ แอด แล้วก็ พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับ ก็จะมี
ครับ
Signal ของ Monkey แล้วก็ เค ที ให้ทุกวัน นะครับ เป็นพอร์ตสาธิตนะครับว่าเราเทรดแบบ
อืม
systemtrade เนี่ยนะครับผลการเทรดจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ก็เรียกว่า
ครับ
ตัวเลขล้วนๆนะคุณใหม่นะไม่มีอารมณ์ไม่มีข่าวสารเข้ามานะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็ตลาดปิดซะแล้วปิดทั้งคู่เลยก็ไม่ได้กดซื้อแล้วมีแต่รอกดขายนะครับ
อืม ครับผมรอขายอย่างเดียวครับ
อืมโอเคครับ
ได้
งั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ